พูดกัน ตัง โดนกดดัน ขนาดหนักเลยเช่นเดียวกันครับ จะหัวนั่นหัวนี่ถามว่า ขึ้นราคาผมเวอร์ชัน ยาสูบที่โดยเฉพาะคนตีเนี่ยปลูกอ่ะ ครับ แต่ข้อกฎหมายลูกมันยังไม่ได้ชัดเจน และแม่ค้าแต่ละคนยังเข้าใจในทางที่ผิด ครับ ซึ่งผมมองว่าความเข้าใจในทาง โอ ยู กับกสต ช้า พูดง่ายๆก็คืออย.นั่นแหละ แล้วความเดือดร้อนที่เราจะยิงเข้ามา เราไม่ได้เราเราไม่ได้มองความเดือดร้อนของคนที่ซื้อไปเสพกัญชาต่อหน้าคนกับผิดกฎหมาย แต่ความเดือดร้อนที่กรมควบคุมโรคจะจะ แค่นั้นเอง อืม ตอนนี้กำลังคิดนั้นตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่รัฐมนตรีคลังเข้าแต่บ่เคยมานั่งสัมผัส ห่วงใยแต่ไม่ได้ไปหาถึงหน้าห้องกรมควบคุมโรคอ่า เข้าใจครับ ผมคิดไปอีกแล้วสุดท้ายมา อาชีพบรรพบุรุษก็จะหายไปเหีย
รายได้ก็รายได้ที่จะหมุนเวียนในตัว
รายได้ ใช่
ตัวเลขครัวเรือนก็จะหายไปหมดเนาะ
ครับ
หายไปหมด
แม่น
ถ้ามันขาดรายได้นะ
ครับ
มันกระทบหลานครอบครัวเนาะมันก็คือนั่นว่า
กระทบหมดอะร้านค้าร้านขายกันหมดนี่น้ำพ่อรายได้เขากะอันนี้ไป
อ่า
ก็พูดง่ายๆเราโปร่งใส
ครับ
อ่าเราชัดเจน อ่า มีการบอกว่าคือ
ใบอนุญาตปลูกเอง
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนบุหรี่เถื่อน
ครับ
อ่า แล้วสุดท้ายมา โดนรังแก อ่า วงเล็บอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่า พลัง พลังลูกมันก็คือสรรพสามิต เข้ามา สวัสดีครับโอ้ ครับ อืม อืม
ใช่
แล้วเมื่อใดมันจะหมด เนี่ยห้าเดือนเอง แถมเจ็ดเดือนดู
เดี๋ยวผมจะไม่เอาที่เห็นว่า
เอ๋นะ จะฮื้อเจ็ดเดือนไปนั่งถอยคนนั่นคนนี้คนโน้นอีกนะ
กลับมากลับมาเนี่ยอายุ
อืม
สิบเจ็ด
นั่นนะ
นี่ของฟาดมาสิบเจ็ด
อาชีพหลักเลยนะเป็นอาชีพ
ผมผม ผมก็ต้องพักดันอาจจะต้อง ไปหากรมควบคุมโรค
ครับ
เพื่อที่จะขออนุญาตยื่นหนังสือและอธิบายถึงความเดือดร้อน เขาต้องมีข้อเสนอทางออก
ใช่
โดยการ รับฟังความคิดเห็นของหมู่ชาวไร่โดย
ต้อง
ถึงพะเยาถึงแพร่ถึงเชียงราย
แต่
รวมไปถึงเพชรบูรณ์
ครับสุโขทัย
อ่าสุโขทัยแหม
ครับ
และบ่ใจเฉพาะสสแปรคนเดียวที่ไหน
ครับ
สสแต่ละจังหวัดที่ชาวไร่เขาปลูกสามสายพันธุ์
ใช่ ครับ
เขาต้องออกมาแม่
ครับ
ตาคำหันนะมันแปลเนี่ย
ครับ
ถ้าหันอยู่กับรัฐมนตรีสาธารณสุขอยู่แล้ว
มาเดียวเนี่ย ข่าวยังไม่ชัวร์
ครับ
สาธารณสุขจังหวัดเชิญรัฐมนตรีอนุทินมาแปร วันที่สองธันวา
ครับ
ถ้าเป็นไปตามกำหนดการนี้
ครับผม
หมู่เฮาผมจะเอาหมู่เฮาไปหาท่าน
ได้เลยครับ
อ่าโอเคได้เลยได้เลยครับ
นั่นเป็นเป็นทางออกที่ดีมาก
ตอนนี้ล้อล้อแค่ confirm ว่าคือเปิ่นจะมาเปิดโรงพยาบาลสูงเม่น
อ๋อ
ขอแทรกเวลารับหนังสือจากชาวไร่ และรับฟังปัญหาจากปากชาวไร่แท้ๆเลย นะครับนี่คือโดยที่เราไม่ต้องเข้ากรุงเทพละ นะครับ เพราะว่าเปิ่นถ้าถ้ากำหนดการเปิ่นมาแต่นะเปิ่นจะมาสูงเม่นและเปิ่นก็จะมาเปิดแพทย์แผนไทยสี่อบจ นะครับถ้าอู้ถึงสาธารณสุขเนี่ย มันต้องครอบคลุมทุก อ่าน้ำไปยังไงนะ เดี๋ยวครับ อ่ะผมสรุปให้ฟังนะครับว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บครับผม
เราจะได้อันนี้ก็คือหนังสือฉบับเนี้ย ผมจะยิงตรงไปหารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ก็คือท่านอนุทินชาญวีรกูล เพื่อให้รับรู้ความเดือดร้อนและก็ทราบปัญหาที่แท้จริง จากปากของพี่น้องชาวไร่ยาสูบจังหวัดแพร่ และจังหวัดอื่นๆก็คงยื่นจดหมายผ่านทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ความเดือดร้อนนี้ เราต้องช่วยกันแก้ไข และอยากเชิญ ให้พวกชาวไร่ยาสูบ ทั้งประเทศไทย ได้มีโอกาสเข้าไปอภิปรายถึงความเดือดร้อน ให้กับกรมควบคุมโรค ได้รับรู้และสะท้อนปัญหาที่แท้จริง ที่ใช้คำว่าภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือชาวไร่ยาสูบนี่แหละครับ นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันอัปเดตข่าวกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะผลักดันให้เร่งให้ถึงที่สุดนะครับ
ขอบคุณมากนะครับสสครับ
โอเคครับยินดีครับยินดีครับ ครับ